เกษียณ 10 ล้านด้วย Provident Fund แนวทางปรับน้อยแต่ได้มากของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ สังขารไม่เที่ยงเป็นสัจธรรมของโลกค่ะ เมื่อเรามีอายุมากขึ้น ร่างกายที่เคยแข็งแรงก็เริ่มถดถอยลง ความคิดที่เคยเฉียบคมก็ค่อยๆช้าลงค่ะ เมื่อเราทำงานได้ช้าลง อายุมากขึ้น หรืออาจจะเกิดเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องมาวางแผนรับมือยามเกษียณกันค่ะ แหล่งเงินทุนสำหรับที่เป็นตัวช่วยสำหรับยามเกษียณก็คือเรื่องของ Provident Fund ค่ะสำหรับใครที่เป็นพนักงานประจำนะคะ เป็นแหล่งเงินทุนสำหรับเป็นตัวช่วยทุ่นแรงสำคัญสำหรับพนักงานประจำ เป็นการเก็บเงินเกษียณอายุของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ Provident Fund เมื่อเรามีความเข้าใจในเครื่องมือนี้แล้วนะคะ จะสามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมและใช้ประโยชน์จากมันได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ คือกองทุนที่นายจ้างและลูกจ้างร่วมกันจัดตั้ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ลูกจ้างเก็บออมเงินไว้เมื่อเกษียณอายุออกจากงานทุพพลภาพ หรือเป็นหลักประกันให้กับครอบครัวยามที่ลูกจ้างเสียชีวิตค่ะ โดยเงินที่ถูกเติมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ จะมาจาก 2 ส่วนได้แก่ เงินสะสมที่หักจากเงินเดือนของตัวลูกจ้างเอง และเงินสมทบที่นายจ้างสนับสนุนเงินเพิ่มให้ โดยเงินทั้งสองส่วนจะถูกนำไปลงทุนภายใต้นโยบายการลงทุนที่ถูกระบุไว้ เมื่อได้ผลตอบแทนจะถูกจัดสรรกลับเข้าไปยังบัญชีของสมาชิกแต่ละคนค่ะ การใช้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพสำหรับการวางแผนเกษียณอายุ หากพนักงานประจำมีสวัสดิการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ควรสมัครเข้าเป็นสมาชิกตั้งแต่เริ่มต้นทำงาน เพราะนอกจากเงินสะสมส่วนตัวที่ถูกหักไปเก็บไว้จากเงินเดือนทุกเดือนแล้ว ยังมีเงินสมทบที่นายจ้างส่งเข้าบัญชีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเราด้วย เป็นการลงทุนที่ได้ผลกำไรทันทีตั้งแต่เริ่มลงทุน สำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว สามารถปรับเปลี่ยนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่มีเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดในวันเกษียณด้วย 2 วิธีดังนี้ค่ะ ปรับเงินสะสมเพิ่ม สามารถปรับเงินสะสมได้สูงสุด 15% ของเงินเดือน ซึ่งการปรับเงินสะสมเพิ่มแค่เล็กๆน้อยๆ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ต่อเดือน จะส่งผลให้จำนวนเงินปลายทางที่มีตอนเกษียณแตกต่างกันอย่างมากค่ะ สมมุติว่านายขยันอดออมอายุ 22 ปี เงินเดือน 25,000 บาทต่อเดือน และเพิ่มในอัตราปีละ 3% วางแผนเกษียณเมื่ออายุ 60 ปี โดยนายจ้างสมทบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ตามจำนวนเงินสะสมของลูกจ้าง แต่ไม่เกิน 5% ของเงินเดือน ผลตอบแทนคาดหวัง 5% ต่อปี หากนายขยันเปลี่ยนเป็นสะสมจากอัตรา 3% เป็น 5% จำนวนเงินที่ได้รับเมื่ออายุ 60 ปีจะเพิ่มขึ้นประมาณ 3.1 ล้านบาท เป็น 10.6 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ปรับแผนการลงทุน หากมีตัวเลือกนโยบายการลงทุนให้สมาชิกเลือก การปรับนโยบายการลงทุนจะส่งผลให้ผลตอบแทนคาดหวังเปลี่ยนไปด้วยค่ะ เช่น นายอดออม สะสมเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ 3% แต่เลือกปรับนโยบายการลงทุนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ จากผลตอบแทนคาดหวัง 5% ต่อปี ไปเป็น 3% และ 8% ตามลำดับ จำนวนเงินที่ได้รับเมื่ออายุ 60 ปี จะเปลี่ยนจาก 3.1 ล้านบาท เป็น 2.1 ล้านบาท แต่ในกรณีผลตอบแทน 3% และเพิ่มเป็น 6.1 ล้านบาท ในกรณีผลตอบแทน 8% โดยทั้งสองแนวทางสามารถปรับไปใช้ได้พร้อมๆกัน ทั้งปรับจำนวนเงินสะสม และปรับแผนการลงทุน ซึ่งเงินที่นำมาสะสมเพิ่มก็เหมาะและไม่กระทบกับสภาพคล่องในแต่ละเดือนด้วยนะคะ สะสมเพิ่มเท่าไหร่เอาเท่าที่ไหว เช่นเดียวกับปรับนโยบายการลงทุนควรจะเหมาะสมกับตัวเองด้วย เพราะผลตอบแทนที่มากขึ้นก็จะตามมาด้วยความเสี่ยง การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ มีความเสี่ยงและความผันผวนที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าแค่รู้จักและเข้าใจกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมากขึ้น ปรับอีกสักนิดขยับอีกสักหน่อย อาจจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างอย่างมากในปลายทางวันเกษียณอายุค่ะ สรุปก็คือให้เราวางแผน 2 อย่างสำหรับ Providentfund ถ้าใครมีกำลังเพิ่มขึ้น ปรับเงินสะสมเพิ่มขึ้นค่ะ และปรับแผนการลงทุนค่ะ ถ้าเราปรับแผนการลงทุน การลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นจาก 5% เป็น 10% แต่ก็ต้องดูด้วยนะคะ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ต้องศึกษาดีๆ ก่อนที่จะลงทุนค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของโค้ช A นะคะ ก็จะเอาบทความดีๆ แง่คิดดีๆนะคะ อัปเดตในเรื่องของการเงินมาฝากไว้ในทุกๆวันนะคะสำหรับช่องของโค้ช A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ช A Easy Money